จับคู่ธรรมกับ TaiToBe Channel พบกับธรรมต้นแบบ พ่อสล่าแดง
สวัสดีคุณผู้ชมไทยทู
สวัสดีค่ะ
บี Channel วันนี้เราได้รับเกียรติจาก พ่อแดงพิธรรม
พ่อแดง
ซึ่งเป็นเจ้าของเฮือนป้อสล่าแดง ที่น้องคำถามถึงแรงบันดาลใจของพ่อว่า เริ่มที่เนี่ย เฮือนป้อสล่าแดงเนี่ย
น่าจะเริ่มอายุสักสิบหกสิบเจ็ดบรรพบุรุษของเราสืบทอดมา ถ้าเริ่มเขียนงานเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะสมัยเป็นเด็กก็จะเป็นคนที่วาดลวดลาย
คือเราว่ามีพรสวรรค์มีแววตั้งแต่เด็กเลย
สมัยนั้นเริ่มเขียนวาดลวดจะหนักทางวาดลวดลายและเทวดาสัตว์ป่าหิมพานต์พญานาคและตัวมังกร เริ่มเริ่มวาดแล้วพูดแล้วก็เริ่มสร้างแล้วมันก็เริ่มเริ่มมีไฟละแต่พอนานเข้าเราน่าจะสร้างโครงคือหาบ้านเก่ามาแล้วเสร็จแล้วก็เอามารื้อแล้วมาทำให้คล้ายแบบทรงสไตล์
ที่นี่เลย สถานที่นี้เลย
อ่ะตรงนี้เลยผืนดินผืนนี้ได้มาจากปู่ย่าตายายทั้งหมดน่าจะสามสิบกว่าไร่ครับเริ่มต้นก็คือเอาเอาบ้านเก่าๆเนี่ยมาหัดทำ
อืม โอ้ว่า คำว่าสลานี่คือช่างไม้ใช่ไหมพ่อ
ถูกต้องคำว่าสลาหมายถึงช่างผู้เขียนและผู้สร้างและผู้อะไรทุกอย่างให้เสร็จมาทั้งหลังเหมือนกับคนคนหนึ่งสร้างบ้านหลังหนึ่งเออคนนี้เป็นสลาละอะไรประมาณแต่ของเราเนี่ยสร้างวิหาร สร้างอุโบสถแล้วก็สร้างประเภทถ้าบ้านเรือนไทยอย่างที่เห็นในหลังที่เราไปดูเสาสองร้อยกว่าต้น
อืม
แล้วพิพิธภัณฑ์ก็หลายที่อยู่อย่างที่เราเห็นอย่างที่พญาครุฑเนี่ยทำยังไงให้เป็นแบบเครื่องทรงแบบแนวสไตล์แบบไทยล้านนาอย่างตัวพญา
อืมอืมอืม
ตัวมอมหรือตัวช้างหรือตัวเหราคตหรือว่าตัวมังกรหรือตัวพญานาคเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะแต่ละอย่างมันจะมีแนวคิดและแนวอุดมคติของสกุลช่าง แม้กระทั่งงานพระพุทธรูปที่เราสร้างหรือก็ให้หน้าตาดูเหมือนกับว่าคนล้านนา
จุดเด่นของล้านนาศิลป์ของล้านนานี้มันมีความชดช้อยความงดงาม
มันอีกแนวหนึ่งมันเป็นแนวอย่างวิหาร
หรือมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน อืม
ทรงแม่ไก่กอดลูกที่สร้างไว้อย่างวัดพระเจ้าทองที่สร้างก็คือจะเป็นลักษณะทรงคล้ายๆเหมือนปีกอะหุ้มลงข้างล่างมันจะไม่สูงเกินไปแต่อยู่ข้างในได้สมาเสร็จแล้วข้างบนน่ะก็เหมือนกับแม่ยอมตากแดดเพื่อให้ลูกนะเข้าอยู่ซุกในอกเหมือนกับอยากให้ลูกศรัทธาเข้ามาทำบุญนะแต่แม่ยังให้ความห่วงหาอะไรอยู่ยังเป็นคุ้มกันให้ลูกจะได้ทำบุญได้อย่างสบายใจ
อืมอืมอืม วัดพระเจ้าทองทิพย์นะ
กี่เรือนคะ
สามสิบกว่าหลัง
อืม
จะแบ่งเป็นอย่างที่จะเป็นเฮือนเฮือนไตลื้อ แล้วก็ถัดไปข้างหลังก็เป็นไตเขินแล้วก็มาหาเป็นเฮือนไตยองแล้วก็เรือนกลุ่มของเราคล้ายๆหมดเลยกลุ่มก็คือเสาสองร้อยแปดต้นเราอยากจะนี้ให้เป็นให้คนเข้ามาเราอยากจะให้เป็นแค่เป็นศูนย์เรียนรู้คือเด็กเข้ามาปุ๊บ
เป็นเรือน
วิธีการทำโครงบ้านเป็นอย่างนี้การตกแต่งเครื่องที่จะประดับทำยังไงให้สวยงามที่ที่นี่ไม่มีเก็บการเก็บตังค์
อืมอืมอืม ตรงประวัติพ่อจริงๆอดีตต้องถือว่ามีอันจะกิน
ถามว่าอ่านจะกินกินได้ทุกอย่างไข่ลูกเดียวเพราะว่ากินได้ น้ำพริกถ้วยเดียวก็กินได้แต่ถ้าพูดถึงหลักความจริงเนี่ย
สร้างอะไรขนาดนี้ก็ต้องไม่ธรรมดา
ถ้าสร้างแต่ถามว่ามีตังไหมก็ไม่ใช่เป็นคนมีตรงมีตังอะไร แต่ก็คือเป็นคนที่ชอบที่จะสร้างได้เงินมาแต่ดีครอบครัวเขาไม่ได้ไม่ห่วงหรือว่าเงินทำอะไรหรือเนี่ย
อืมอืมอืม
คือทุกคนในในในบ้านนะก็คือเราอยากทำอะไรเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบแต่เราทำไม่ผิดนะเราทำเพื่อ
ในครอบครัว
หนึ่งคือมันเป็นอย่างหนึ่งบ่งบอกถึงเป็นอัตลักษณ์และเป็นทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งสองก็คือสิ่งที่เราสร้างไว้อะบางทีเห็นที่ดินสวยๆนะอ่ามันติดน้ำติดอะไรก็ยกบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งยกไปตั้งใกล้น้ำมันก็ขายมันก็ขายได้นะ
อืม
เนี่ยตอนนี้อยากจะให้เด็กที่เข้ามาศึกษาอยากถ้าเป็นภาษาใหม่คือไปรีโนเวท
ค่ะ
เราถึงบอกว่าบางอย่างเนี่ยไม่ต้องเรียนถึงขนาดเท่าเราเอาเราไปต่อยอดเอาเอาในความคิดของเราไปต่อยอดได้
แนวความคิด และอย่างบ้านอย่างลายนกยูง
ความจริงอันนี้เขาบอกว่าแนวความคิดของเขาเนี่ยนกยูงนี่ตัวแทนของแสงอาทิตย์ตัวแทนของแสงอาทิตย์นะ แต่กระต่ายนี่เป็นตัวแทนของพระจันทร์ในความคิดของปู่ย่าตายายหรือพ่อครูแม่ครูที่สอนเรามาเขาจะบอกว่า
อืม
บ้านที่เราไปรื้อบางครั้งเนี่ยไปเห็นที่เราไปซ่อมแซมจะเป็นรูปกระต่ายแล้วถามว่าเขาเกิดปีกระต่ายไหมอ๋อบ่ใช่ คือหันหน้าทางเนี้ย <coughs> มันจะไปชนกับ กับทางทิศตะวันตก
อืม
อ่าด้านนี้จะชนทางทิศตะวันออกเขาเรียกขวางตะวันเพราะที่ดินมันจำกัดและหนเหนือหนใต้ไม่ได้การทับตามความเชื่อของล้านนา
อืม
ก็จะสร้างด้วยรูปกระต่ายตัวกระต่ายก็ตัวแทนของพระพระจันทร์
อาจารย์ เหมือนให้มีแสงส่องมา
อ่าเหมือนกระแสงสว่างส่องมาตลอดเวลาแล้วอีกทิศหนึ่งถ้าทิศที่มันอับก็จะเอา
นกยูง
เอานกยูงนกยูงตัวนี้ตัวแทนของพระอ่าพระอาทิตย์คือสุริยะเนาะ
พระ
เขาก็บอกว่าเออให้ทำตรงนี้ถ้าบ้านมันขวางตะวันหรือบ้านมันมุมทิศทางหรือว่ามุมโค้งหรือว่าอะไรก็เอาอันนี้ใส่ไปนะจริงๆก็คือฮวงจุ้ยนั่นแหละแต่มันเป็นฮวงจุ้ยความเชื่อแบบของคนคนเหนือแต่โบราณ
ล้านเหนือ
ที่เนี้ยมันบอกอะไรสังคมในสิ่งที่เราทำ
ก็เราดูว่าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่อย่างน้อยๆเนี่ย ก็ยังมีคนรุ่นต่อไปเอาความรู้เราหรือแม่
ก็เรียกว่าทิ้งมรดกไว้ให้ลูกลูก
อ่ามันเป็นสิ่งที่สามารถให้คนเข้ามาแล้วก็ไปสร้างงานให้เพื่อนได้ได้นะ
แล้วถ้าเกิดใครเขาเข้ามาเนี่ยเขาอยากรู้มีคนให้ความรู้เขาไหมที่นี่
ต้องโทรมาก่อนเนาะ
อ๋อควรจะถ้ามาเป็นหมู่คณะ
โทรมาก่อนอาเมนหมู่คณะเข้ามาก่อนตอนนี้เราทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนน่าจะแปดสิบโรงเรียนคือเราสามารถเอาเด็กมาศึกษาตัวเนี้ยอย่างน้อยๆเมืองไทยหรือว่าคนเหนือหรือว่าคนเชียงใหม่ละปูนลำปางก็แต่ ก็คือยังมีมีช่องทางสร้างงานพุทธศิลป์ขายได้
อย่างเรือนเนี้ยแนวการสร้างเป็นรูปแบบอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นเฮือนกาแลที่เรานั่งตรงนี้นะ เฮือนกาแลหลังนี้ครอบคลุมมาอยู่สามอย่างด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูก็ได้จะเป็นเรื่องเชื่อของคำว่าครูบาอาจารย์
อืม
ของเราอยู่ในสกุลช่างก็หมายถึงว่า หลายท่อนหลายช่วงอายุของคนคือล้านนาเราเป็นแต่การล่มสลายหลายครั้งเหมือนกัน
อืม
แต่บางคนก็บอกพันกว่าปีถ้ายุคของพระนางจามในสมัยนั้นอาจจะสร้างด้วยงานไม้หรืองานที่มันไม่จีรังมีไฟมีพายุทีนี้มันก็เลยการเสื่อมสลายหายไปมันก็มีการผุดการเกิดการเกิดการดับสมมติว่าอย่างเรานึกถึงว่าในอนาคตเราก็ยังมองเห็นที่ทางว่าถ้าเด็กสมัยใหม่มันก็เครื่อง เอ็น ซี เข้ามาผสมก็สามารถมาทำได้อยู่
แปลว่าพ่อเป็นคนที่ถ้าให้มองจากจากที่พ่อพูดเป็นคนที่ผสมผสาน
เราก็ไม่
ยุคเก่า ยุคกลางและยุคใหม่
ของเก่าเราไม่ละทิ้งของใหม่เราก็
อืม เรียนรู้
ต้องเรียนรู้เพราะว่าให้มันทันเด็กเขาเพราะว่าเด็กสมัยนี้แนวคิดเขาก็เป็นแนวคิดของเขาเราก็เชื่อในความเป็นตัวเขาแต่ตัวเรา
อืม
เราก็เริ่มมาจากเด็กบ้านนอกเนาะคนหนึ่งที่จบผมเพิ่งจบแค่ป
อืมอืม
สี่นะก็การไต่เต้าการศึกษาและการอะไรเขาบอกมหาลัยของคนอะทำงานถึงวันตายก็ไม่จบมหาลัยเนี่ยจะจบต่อเมื่อคุณรับปริญญา
ถูกต้อง
ค่ะ
แต่การที่ให้เด็กเข้ามาศึกษาเราไม่ได้ตั้งตัวว่าเราเป็นครูบาอาจารย์นะอะไรเพียงแต่เด็กเขาเข้ามา ได้มาทำงานร่วมเราแล้วก็ได้มาศึกษา
อย่างพวกเราเนี่ยเวลาเดินมาดูเนี่ย
ครับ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 
สวยอะสวย
สวย
สวยแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่า เอออันนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย พ่ออยากบอกอะไรคนที่เข้ามาชม
ถ้าเข้ามาชมคนเข้ามาเห็นโรงงานบ้านละ
อืมเห็นโครง
ที่สองถ้าเขาละเอียดอีกนิดหนึ่งเขาจะเห็นงานแกะทุกชิ้นที่เรามา
งานลายแกะที่อ่า
แต่งานหลายพันชิ้นที่เราตั้งตั้งตั้งเห็นตั้งแต่เครื่องใช้ตั้งแต่ของโบราณตั้งแต่ทำมาจากงานไม้
อืมอืม มันมีที่มาที่ไปหมด
โดยเฉพาะเป็นถึงราชรถที่จะพักเราไปถึงเนาะราชรถได้ใช้ในงานเกี่ยวกับการราชพิธีหลายเรื่องเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะงานที่สร้างเพราะแดงยังอาศัยคำว่าอย่างที่เห็นตรงหน้ามุงด้วยหญ้าคานะ
อ่า อืมอืม
ค่ะ
อืม
จริงๆล้านนาของเราแต่ก่อนมุงด้วยหญ้าคาและใบตองตึง
ค่ะ
เหมือนกับใบตองตึงที่ปางตองตึงหมายว่าปางตองตึงนั่นก็คือทำมาจากใบใบเนี้ยใบตองตึง
เดี๋ยวก่อนที่จะให้พ่อพาชมที่อื่น แล้วเราคุยในประเด็นอื่นข้างหลังพ่อนี่คือองค์แม่จามเทวีซึ่งคนทางเหนือเนี่ยก็ถือว่าศรัทธาท่านเพราะว่าท่านก็เกี่ยวกับธรรมะแล้วก็เป็นวีรสตรีแหละ
แล้วอดีตการอ่ะพระนางจามเทวีเขาสร้างเมืองที่หริภุญชัยลำพูนระหว่างเมืองลำพูนก็ข้ามน้ำน้ำแม่ปิงข้ามมาฟากนี้อีกนิดหนึ่ง
ลำพูนอ่าหรือลำพูน
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของที่
มีนิมิตไหมพ่อ
มีหน่อยๆอยู่นะฝันเห็นผู้หญิงสวยมากเดินผ่านเราไปแต่เขาว่าบริเวณที่อยู่ตรงเนี้ย
อืมอืม อืม
บริเวณตรงนี้คือบริเวณเขาเรียกเป็นสถานที่เลี้ยงช้างเก่าของพระนางจามเทวี
ตรงนี้เลยตรงที่เรานั่งกันอยู่นี่
ตรงนี้เลยนะ ตรงที่เรานั่งอยู่บริเวณคือคนที่ติดตามพระนางก็คือพระนางปทุมวดีและเกตวดีที่ตามมาก่อนที่จะไปสร้างเมืองละโวแล้วก็จะมีตามตามสองแควแม่น้ำปิงสรุปใจความตรงเนี้ยก็มาสร้างตรงที่เวียงท่าการหริภุญชัย
อืม ซ้ายขวา แม่น้ำปิงเนี่ย แต่ตรงนี้ก็คือคอกช้างของแม่นางจาม
อาอาจจะเป็นสมัยนั้นก็คืออาช้างมาช้างสมัยก็จะไม่ไม่มีก็จะปล่อยไปตามนี้แหละนางก็จะพยายามติดตามมาพระนางเนาะ
อืม แสดงว่าแผ่นดินนี้ก็ถือว่าแผ่นดินของพ่อเนี่ย
แผ่นดิน ท่าน เคยไปเหยียบย่ำมาตรงนี้แล้วเรามีอยู่ครั้งหนึ่งมีสิงแสคนหนึ่งเขาตาบอดเขาบอกว่าคือตรงเนี้ยมึงรู้ไหมกูมีความรู้สึกว่า ตรงเนี้ยอีกหน่อยมันก็คงจะเป็นลักษณะแบบกึ่งวัดกึ่งบ้าน
อืม
แล้วก็อาจจะกึ่งดูดูว่าเป็นคนผู้ใหญ่อยู่อันในอดีตกาลนะมึงคอยดู คือมันจะเป็นไปได้ไงบ้านเราก็คือเราจบแค่ป สี่ แล้วก็บ้านก็มีหลังไม่เท่าไหร่เราก็แค่สลาเล็กๆคนหนึ่ง แต่เหตุการณ์นั้นเวลาล่วงเลยมาผมเริ่มทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มันก็มีเงินเข้ามา พอมีเงินเข้ามาปุ๊บทีละหน่อยทีละหน่อยก็มาเก็บสะสมสมมาก็เลยสร้างได้เป็นหลังเป็นหลังเพียงแต่เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราสร้างคนทั้งหลายที่เข้ามาจะได้มาเห็นว่างานสร้าง ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นโมเดล แต่โมเดลของเราคุณสามารถขึ้นมาจับต้องได้
อืมมันไม่ใช่โมเดลเล็กๆแหละมันเป็นโมเดลที่อยู่อาศัยได้เลยอะจริงๆแล้วแล้วก็มาใช้บริการ
อ่าก็คือ ที่จะได้เลยคุณเห็นใช่ใช่ถูกต้อง
มาทำเป็นสถานที่แบบจัดงานแต่งงานยังได้เลยทำได้หมดแต่ในในสไตล์ล้านนา
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ ขอให้ได้เป็นแค่ แค่เป็นที่เรียนรู้ก็พอเรียนรู้ถามรวยขอรวยในใจรวยรวยเรื่องปัญญารวยเรื่องให้คนเข้ามาศึกษาว่า
รวยในทางจิตวิญญาณในการที่จะให้กับ
อ่า ไม่ได้
ให้
ผู้คนมีจิต
อ่า
ผู้คน
สาธารณะว่างั้นเถอะ
ครับ เพราะเราเองเติบโตมากับวัดเนาะก็จะจะถูกพระเขาอบรมบ่มนิสัยว่าให้รู้จักพอให้รู้จักจักให้สิ่งที่เราให้
อืมอืม
เราให้อาหารสมองก็แล้วกัน
เราจะได้ อืม
ไม้แต่ละต้น ไม่ได้ตัด
ไม้ส่วนมากเป็นไม้ไม่ได้ตัดมาจากจากที่เอามาเก็บสะสมไว้แต่เขาไม่ได้สร้าง เก็บไว้เป็นบางคนเป็นห้าสิบปีเพื่อรอให้ลูกไปสร้างบ้านแต่ลูกหลานไม่เอาไม่ชอบพ่อจะเอาปูนเนี่ยค่ะเนาะอย่างเราสร้างอย่างเงี้ยอย่างเราเห็นเฮือนกาแลนเป็นยังไงบ้างก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ของเราขออนุรักษ์แบบไทยล้านนาให้คนเขาเห็นโดยเฉพาะงานแกะสลัก ที่มันนับวันก็เริ่มจะเจือจางห่างหายไปได้ได้ได้
คุณผู้ชม นี่คือ พ่อสลาแดงหรือนายแดงพิธรรมแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นครูบาอาจารย์ในเรื่องของการแกะสลักไม้ด้วยแล้วก็ทรงคุณค่าด้วยโดยเฉพาะเขาเรียกว่าปูยะปูชนียบุคคลสืบสานพุทธศิลป์ดินแดนถิ่นล้านนาต้องมาเหือนป้อสลาแดง
ครับ ครับ ครับ